หมองพักด้วยค่ะ สั้นสอง จะมีที่มีห้องแอร์นะคะอ้าวตรงนี้เหรอ นั่นไง เอาโอ้นี่ไง ห้องแอร์นะคะ จะเสียงดังค่ะ เดี๋ยวก็จะว่าบ้านนอก
บ้านนอกนั่นละ
นี่เป็นห้องเป็นห้องดีดีเนาะเออไอเดียกันเจ้าคือดีแต่ย้ายหน่อย เนาะเออเป็นห้องเป็นห้องเป็นล็อกเป็นล็อกไหมคะไม่ติดแอร์หมดนะคะ ตรงนี้นะคะ
ยาย ยายยาย
เออ
ยาย
โอ้ดีดีดีค่ะ ไปดูกับข้าวเราก่อนมีอะไรบ้างอ่ะ
ยาย ยาย
อ้าวนั่นไง ไปกินไปพวกเธอ
ยายยายยายเห็นหน้ามา
ไปกินอ้าวมีอะไรด้วยอ่ะ
ยายยาย
อืมไปกินข้าวผัดไปลูกไป
ยาย
ครับ
ปราสาท
ปราสาทโอ้ มีปราสาทหอนาฬิกาหรือเปล่าอ่ะหรือว่าอะไรเนี่ย
โอ้ย ไม่รู้ปราสาทนะ
เออปราสาทปราสาทอ่ะ
ปราสาท
แบตเธอเหลือเท่าไหร่
ไม่รู้
เอาไปกินเอา
แม่แบตเหลือ
อืม
นั่นไงกินกับ
ดีดีหมดเลยบักหลายห้อง
อันนี้คุณยายกินข้าวผัดกับ
เออ เอาเปเปอร์กินอะไรอ่ะ พี่ป้องกินอะไรอ่ะ
มันกินกับอาก็ได้
เออ เอากินลูกกินกินเลยกินเลย
ก็ได้
อืม เอากินกินกิน มีปราสาทกี่อันคะ
หนึ่ง
โอ้ ดูวิววิวก็งามงามค่ะพี่น้อง
อู้ ทำไมอันนั้นใหญ่จังเลย
ดู ดูเนี่ย
ทำไมอันนั้นใหญ่จัง
ห้อง มันมีเป็นประมาณสามสิบผุนตีนี่สี่สิบผุนตีนี่สามสิบประมาณสามสิบเนาะแต่ละลอกแต่ละลอกนี่ดีดีค่ะพวกนี้
ยายไม่
ป้าดไอเดียดีแจ๋วมากเลยค่ะ มาเด้อค่ะเด้อเชิญชวนมาเที่ยว มาเที่ยวเด้อหมองนี้
ยาย
มาเที่ยวที่กาฬสินธุ์นะคะ ทุกคนครับ
ยาย ยายมันไม่มันไม่เขียน
เหรอครับมาหอมก่อนจุ๊บจุ๊บก่อน อืมมากินเยอะๆนะคะ ไหนๆมาดูกับข้าวก่อน โอ้โห นี่ข้าวผัด อันนี้อะไรคะ
น้ำชมพู
อันนี้อะไรคะ ไม่ใช่นี่นี่นี่กับข้าว
มะแกงมะแกง
โอ้ พี่ปกป้องกินได้ไหมอ่ะ เผ็ดไหมลูก
ได้เอาน้ำเปล่าก็มีนะ
เออจะกินน้ำเปล่านั่นแหละ
ดีมากดี
กินอันอื่นไม่ได้หรอกกรดไหลย้อนน่ะ ดีค่ะค่ะพี่น้อง